สวัสดีครับ วันนี้ อยากเชิญชวนพวกเรา ให้รู้สึก ดีใจ ที่เรากำลังจะได้ย้ายบ้าน ไปผนึกรวมกันที่สวนลุมพินี ซึ่ง การย้ายครั้งนี้ ถือว่า เป็นการขับเคลื่อนทางยุทธศาสตร์ที่เกิดจากการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเรา เพราะว่า ภารกิจ ที่มีเป้าหมาย จากการชัตดาวน์แบงคอก ของเรานั้นได้เสร็จสมบูรณ์ถึงเวลา Restart Thailand เราออกมากัน เมื่อวันที่ 13 มกราคม เพื่อจะ ชัตดาวน์แบงคอก กดดันรัฐบาลที่พยายามจะให้มีการเลือกตั้งฟอกผิดตัวเองซึ่งตรงนั้นถือว่าเราได้ทำสำเร็จเพราะจนป่านนี้ประกาศผลเลือกตั้งยังไม่ได้เลย และมิหนำซ้ำ ก็ยังมีหลายพื้นที่ ที่ยังไม่มีการเลือกตั้งหรือไม่มีแม้แต่การสมัครลงรับเลือกตั้งเราจึงถือว่าสำเร็จแล้ว นอกเหนือจากชัตดาวน์ เพื่อเรื่องของการเลือกตั้งแล้ว เรายังชัตดาวน์ เพื่อที่จะ ปิดหน่วยงานราชการ ไม่ให้รับใช้รัฐบาลทรราชซึ่งปรากฏว่า เราได้รับความร่วมมือ จากข้าราชการหลายที่ที่โทรมาขอให้เราว่าช่วยไปปิดทีเถอะไม่อยากจะรับใช้ทรราชอีกต่อไปแล้ว นั่นเป็นความสำเร็จประการที่สอง ประการที่สาม ในช่วงที่เรามาอยู่กันที่นี่ แกนนำและวิทยากร ผลัดเปลี่ยนกันให้ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับความชั่วร้าย ของรัฐบาลทรราช ทำให้เราได้ แนวร่วมอีกมากมายจากหลายกลุ่มหลายวิชาชีพในทุกระดับในทุกประเภทจนกระทั่งรัฐบาลไม่มีพวกเหลือแล้ว เราได้มหาวิทยาลัย เราได้สมาคมชมรมวิชาชีพ เราได้ข้าราชการปัจจุบัน เราได้ข้าราชการเกษียณ เราได้องค์กรอิสระ เราได้เอกชน และเราได้กรรมกรเกษตรกรตลอดจนถึงชาวนา นั่นก็เป็นความสำเร็จของเราอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนั้น การที่เราพูดจากันด้วยความจริง เหตุผลและตรรกะ ทำให้เรานั้น สามารถที่จะเปลี่ยนใจ หัวเรือของตำรวจ ให้ไม่ยอมรับคำสั่งของศูนย์รวมสัตว์อีกต่อไปนั่นถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่ง เรามาอยู่กันที่นี่ เราแสดงตนอย่างเปิดเผย ต่อต้านรัฐบาลชั่วร้ายด้วยสุจริต จริงใจ เราต่อต้านกัน ด้วยความสงบสันติอหิงสา จนกระทั่ง เราได้รับการคุ้มครอง ทั้งจาก ศาลแพ่งและศาลรัฐธรรมนูญนั่นเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เราสามารถนับมาได้จากการชุมนุมของพวกเรา อีกประการหนึ่ง เมื่อเราได้แนวร่วมเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ รัฐบาลนี้ ไม่อาจจะทำงานเป็นที่เป็นแหล่งได้ ทำให้ รัฐมนตรีทั้งหลาย กลายเป็นสัมภเวสีมาจนปัจจุบันไม่สามารถเข้าที่ทำงานได้ รัฐบาล ส่ออาการพ่ายแพ้ กลายเป็น คนที่เมาหมัด เริ่มกระทำการ ดังหมาจนตรอก ทำให้ รัฐบาลนั้น เพิ่มความผิดทางกฎหมายขึ้นเรื่อยๆอย่างนับไม่ถ้วนเพราะเมาหมัดเต็มที่ ใช้ทรัพยากรของประเทศ ของราชการ ไปโน่นมานี่ ในช่วงมีการเลือกตั้ง ออกมาแถลงข่าว มีแถลงการในโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ พูดเรื่องว่าถ้าเกิดว่าให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล จะได้เงินค่าข้าวง่ายขึ้น ถือเป็นการสัญญาว่าจะให้ ออกพรกฉุกเฉิน ตั้งสรส เบิกงบประมาณพิเศษนอกเหนือจากปกติ โดยไม่ได้ขอกกต.มีอะไรอีกหลายอย่าง ที่แสดงถึงอาการเมาหมัด ทำให้รัฐบาลนี้ เสี่ยงกับการทำผิดกฎหมายเป็นสิบสิบคดีนั่นคือชัยชนะของเรา ชัยชนะทั้งหมดเหล่านี้ ทำให้พวกเรา สามารถยุติการชัตดาวน์แบงคอก แล้วส่งไม้ ต่อให้กับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าต่อไป ยิ่งลักษณ์และขี้ข้าต้องเผชิญศาลรัฐธรรมนูญปปช.ศาลแพ่งศาลอาญาศาลปกครองรับรองต้องมีบางคดีไม่รอดแน่นอน หมดหน้าที่ ในการกดดันสัมภเวสีอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราจึงยุติชัตดาวน์แบงคอก เป็นการตัดสินใจที่ดีมากๆที่เรานั้นจะไปเริ่ม Restart Thailand ที่สวนลุมพินี หลายคนถามว่า ทำไมไม่กดดันต่อ เราก็บอกว่า กดดันกับคนหน้าด้าน แล้วอยู่กลางสี่แยกมันจะเป็นการรบกวนคนกรุงเทพมากไปเรารบกวนเขานานพอแล้วเราต้องขอโทษเขาและยังไม่ต้องการให้การรบกวนนั้นต่อเนื่องเกินมากจนเกินไปเพราะเราจัดการคนหน้าด้านมันนานเกินไป หมดหน้าที่กดดัน ส่งไม้ต่อ ให้กับกระบวนการยุติธรรม แล้วไปนั่งรอมะม่วงหล่นฉลองชัยชนะกันจะดีกว่า และเมื่อเราไปอยู่ที่ สวนลุมพินีนั้น มีห้องประชุม ที่เราจะจัดสัมมนา แนวทางการปฏิรูป โดยการสัมมนากลุ่มนั้นกลุ่มนี้กรรมกรบ้างเกษตรกรบ้างข้าราชการบ้างรัฐวิสาหกิจบ้างพ่อค้าบ้าง คนพิการบ้าง พรรคการเมืองบ้าง แล้วแต่ว่าเราจะสัมมนาการปฏิรูปเรื่องอะไร ถือว่ากิจกรรมที่สวนลุมพินี เป็นกิจกรรม Restart Thailand หลายคน ที่เคยถามเราว่า บอกว่าจะปฏิรูปปฏิรูปปฏิรูปอะไร เห็นบอกให้ชัดเจนเลย บอกมาสิจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะร่วมด้วยหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นอาจารย์เสรีก็บอกไปว่า ไฟกำลังไหม้บ้าน ดับไฟก่อนเถอะ แล้วเราค่อยมาพูดกันว่าเราจะสร้างบ้านแบบไหนอย่างไร จะเป็นตึกแถวจะเป็นคอนโดจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝด เดี๋ยวค่อยคุยกัน บัดนี้ กระบวนการยุติธรรม มาทำหน้าที่ ต่อจากเราในเรื่องการดับไฟแล้วงั้นเราไปคุยเรื่องการสร้างบ้านหลังใหม่ที่สดใสสะอาดบริสุทธิ์กันดีกว่าที่สวนลุมพินี เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้อง อย่าเข้าใจผิด ว่าการที่เราเลิกยึดสี่แยก เลิกชัตดาวน์แบงคอก แล้วไปรวมกันที่สวนลุมนั้น เป็นการถอย เพราะเราพ่ายแพ้ไม่ใช่ เป็นการเคลื่อนทัพ ไปอยู่ณที่ใหม่ หลังจากได้ชัยชนะการสู้รบในครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว ศัพท์ในการรบของภาษาอังกฤษ มีอยู่สองคำที่อยากให้ท่านรู้ คือคำว่า battle ซึ่งแปลว่าการรบแต่ละครั้ง และคำว่า war ซึ่งแปลว่าสงครามโดยรวม การที่มีการทำสงครามนั้น มันจะมีการรบที่นั่นรบที่นี่รบที่โน่น การที่เรารบชนะแต่ละครั้ง ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า we win the battle แปลว่าเรารบชนะครั้งนี้ แต่ถ้าเรารบชนะเบ็ดเสร็จ จนศัตรูพ่ายแพ้ ยอมแพ้เลิกรบอีกต่อไปไม่สามารถจะเลิกรบได้ อันนั้นเราเรียกว่า we win the war ตอนนี้เรายังไม่ win the war we win many battle เราชนะการรบมาหลายครั้งแล้ว และเรากำลังรอ การรบครั้งสุดท้าย เมื่อสัมภเวสี มิอาจจะล่องลอยอีกต่อไป ต้องตัดสินใจจะออกจากประเทศไทยหรือยอมเข้าคุกวันนั้นเราจะประกาศว่า we win the war เราชนะสงครามแล้วอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอย่าพูดนะ อย่าพูดว่าเราแพ้ อย่าพูดว่าเราถอย แต่ต้องพูดว่าเราเสร็จศึกสงครามในสนามนี้แล้ว เราจึงจะไปรบในสนามใหม่ เพื่อรอวันชนะแบบเบ็ดเสร็จ ทีนี้มีข้อกังขา ซึ่งหลายคนพูดจากัน ฟังอาจารย์เสรีนะ แล้วจำไว้แล้วไปเล่าให้คนด้วย บางคนบอกว่า ลุงกำนันน่ะ สงสัยกลัวว่าจะแพ้ เลยไปขอเจรจากับยิ่งลักษณ์ แล้วนี่คงจะมีการเจรจากันแล้วล่ะสิ ได้ผลประโยชน์แล้วใช่ไหมถึงจะเลิก เรื่องนี้ถ้าใครพูดอย่างนี้ พูดต่อหน้ามันทันทีอีไม่รู้จริงอีโง่อีตอแหลไม่ใช่เลย ไม่ใช่ประการที่หนึ่งคือ ลุงกำนันไม่เคยเป็นคนขอเจรจา คนขอเจรจาคือคนใกล้แพ้อย่างนางยิ่งลักษณ์ที่มันบอกว่าถ้าลุงกำนันเห็นกับประเทศชาติมาเจรจากันเราไม่เคยเริ่มต้นนางยิ่งลักษณ์เริ่มต้นต่างหากว่า ประการที่สอง การเจรจาไม่ได้เกิดขึ้น เพราะลุงกำนันตั้งข้อแม้ว่า ถ้าจะเจรจา ต้องกับยิ่งลักษณ์เพียงคนเดียว ถ่ายทอดออกโทรทัศน์ทุกช่อง เจรจาอย่างเปิดเผย ประชาชนต้องรับรู้ เมื่อเป็นข้อแม้อย่างนี้การเจรจาในที่ลับจึงไม่เกิดขึ้นเด็ดขาดไม่มีการเจรจา ประการที่สาม เมื่อลุงกำนัน เสนอเงื่อนไขไปอย่างนี้ ทางฝ่ายโน้น รู้แล้วว่า สิ่งที่ยังพูดนั้นพลาดไปแล้ว จึงออกมาดิ้นกันพลาดพลาด เฉลิมบอกว่า ลุงกำนันมีหมายจับไม่มีเกียรติพอจะพูดกับยิ่งลักษณ์ ไอ้เต้นบอกเป็นกับดัก ยิ่งลักษณ์บอกว่าไม่ใช่นักโต้วาที ในขณะเดียวกัน เสด็จพี่ก็บอกว่า ถ้าเกิดพูดกันตัวต่อตัวออกทีวี ก็คือการโต้เวทีไม่ใช่การเจรจา ทั้งหมดนี้ คือ ความพ่ายแพ้ ของฝ่ายโน้นที่ไม่กล้าพูดจาต่อหน้าประชาชน แต่ลุงกำนันเราโปร่งใส จะพูดอะไร ต้องรับรู้ทั้งประเทศ แต่คนชั่ว ไม่พร้อมที่จะให้คนรับรู้ ดังนั้นไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นอย่ากล่าวหากัน นอกจากนั้นแล้ว ถ้าเราจะใช้วิธีการปิดกรุงเทพ เพื่อกดดันคนอย่างยิ่งลักษณ์ เราเห็นใจคนกรุงเทพมาก เพราะเราเจอคน ด้านเหลือล้นทนเหลือหลายมันจะเป็นการกดดันนานเกินไปสำหรับคนกรุงเทพ ทุกวันนี้ คนกรุงเทพ เพราะเห็นด้วยกับเรา ว่าทักษิณเป็นทรราช ยิ่งลักษณ์โง่ชั่วหน้าด้านตอแหล อำมหิต จึงได้ ยอมให้พวกเราปิดมากรุงเทพนานขนาดนี้โดยยังไม่โกรธพวกเราซึ่งเราขอขอบคุณในความอดทนของคนกรุงเทพ แต่เรา ก็ไม่อยากจะรบกวนคนกรุงเทพต่อไป เราต้องการให้คนกรุงเทพ ได้รับความสะดวกกลับคืนมา ดังนั้น เราจึงหลบจากพื้นที่สี่แยกแต่เรายังสู้ไม่ถอยเราจึงไปรวมตัวกันที่สวนลุมด้วยความรักสามัคคีมุ่งมั่นขับไล่ทรราชต่อไป นอกจากนั้น การบริหารประเทศของยิ่งลักษณ์ ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำน้ำมันแพง ข้าวของราคาแพง เสียเงินไปกับการจำนำข้าว 700,000 กว่าล้าน ขาดทุน 400,000 กว่าล้าน โครงการรถคันแรกล้มเหลว ค่าแรง300 บาท ทำให้โรงงานปิดไปจำนวนไม่น้อย ค่าเงินเดือน 15,000 ทำให้หลายบริษัทยุติรับพนักงานเพิ่ม ทำให้คนตกงาน ส่งออกสุด ตำแหน่งแชมป์การส่งออกข้าวสูญเสียไป ตลาดข้าวไทยเสียหาย เศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าเราอยู่ต่อ สันดานของพวกยิ่งลักษณ์ขี้ข้าและนปช.มันจะมาโทษว่าการชัตดาวน์ของเราทำลายเศรษฐกิจประเทศไทยเราจึงต้องไปให้พ้นจากข้อกล่าวหานี้ไปอยู่กันที่สวนลุม นอกจากจะพ้นข้อกล่าวหานี้ นอกจากจะคืนความสะดวกให้คนกรุงเทพแล้ว เรายังต้องห่วงใย ความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า หมาจนตรอก ที่เมาหมัด มันเริ่มกลายเป็นหมารอบกัด ถ้าเราอยู่กันกระจัดกระจายอย่างนี้ กาดก็ทำงานลำบาก ทหารที่กำลังช่วยปกป้องเราก็ทำงานลำบากดังนั้นอย่าให้พวกเขาต้องลำบากเลยให้เขาปกป้องเราในพื้นที่เดียวจะมีประสิทธิภาพมากกว่าและเราก็จะปลอดภัยด้วย นอกจากนั้น เมื่อเราไม่ได้อยู่ที่สี่แยกแล้ว เราไม่ได้เป็นปัญหากับการจราจรแล้ว เราไม่ได้พกอาวุธ เราไม่ได้ไปก่อความวุ่นวาย เราไม่ได้ไปทำลายเศรษฐกิจที่ไหนอย่างไร ก็อยากจะดูว่า รัฐบาลจะมีเหตุผลอะไร ในการจะประกาศพรกฉุกเฉิน ถ้ารัฐบาลหน้าไม่ด้านต้องยกเลิกพรกฉุกเฉินเพราะไม่มีอะไรฉุกเฉินเหลืออีกต่อไปแล้ว อีกประการหนึ่ง อาการเมาหมัดของรัฐบาล หมาจนตรอกรัฐบาล ได้หยิบเอามวลชนเสื้อแดงออกมา แม้ว่าการรวมตัวกันจะหรอมแหลม นับจำนวนได้น้อย แต่การพูดจาบนเวทีน่ากลัวมาก บอกประชาชนมีปืนตั้ง10 ล้านกระบอกพร้อมจะป้องกันตัวเอง โทษว่าศาลไม่ยุติธรรม พร้อมที่จะแบ่งแยกประเทศ และประกาศจะเข้าเมือง วันที่ 4 มีนานี้ แล้วก็บอกว่า พร้อมจะทำสงครามแตกหัก ทั้งหมดเหล่านี้คือความเป็นหมาบ้า ของหมาจนตรอกที่กำลังใกล้จะแพ้ อ้างว่าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ก็อยากจะรู้ว่านายมันเนี่ยเป็นประชาธิปไตยตรงไหน นางยิ่งลักษณ์บอกว่า ถ้าทหารตายในสนามรบ เธอก็จะขอตายคาประชาธิปไตยสนามที่มึงอยู่เนี่ยไม่ใช่สนามประชาธิปไตยเป็นสนามเผด็จการอีนางโง่อีนางตอแหลเข้าใจด้วย หล่อนน่าจะแห้งตายคาเก้าอี้เผด็จการไม่ใช่ตายในสนามประชาธิปไตยเข้าใจด้วยอีนางคนไม่มีสมอง เพราะฉะนั้น เมื่อเราเคลื่อนย้ายกันพรุ่งนี้ ไปอยู่ที่สวนลุมในที่สงบ ไม่รบกวนใคร ก็อยากจะรู้นัก ว่ามวลชนเสื้อแดง จะเข้ามาทำสงครามกับใครในเมื่อเราไม่เคยคิดทำสงครามกับใครเราต้องการแค่ไล่รัฐบาลทรราชกอบกู้ชาติไทยให้พ้นอุ้งมือมารเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องครับ หนึ่ง จงดีใจที่จะได้ย้ายบ้าน สองจงเชื่อมั่นว่า สิ่งที่ทำนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ถูกต้อง สามต้องชมเชยแกนนำว่ามีการตัดสินใจที่สุดยอด สี่ต้องคิดว่าไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นเพราะเราไม่เคยคิดจะเจรจา ห้าต้องเชื่อว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะก่อให้เกิดเป็นความปลอดภัยสำหรับพวกเรา หกต้องคิดว่าการย้ายครั้งนี้เป็นการยุติชัตดาวน์กรุงเทพแล้วไป Restart Thailand 8ต้องเชื่อว่าการไปอยู่ที่สวนลุมนั้นเราจะรับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและพ้นจากข้อกล่าวหาว่าเรานั้นเป็นคนทำลาย เศรษฐกิจของคนกรุงเทพหรือเศรษฐกิจของประเทศไทย และประการสุดท้าย ไม่ใช่ประการสุดท้ายประการรองสุดท้าย เราคิดว่าการเคลื่อนย้ายของเราน่าจะกดดันรัฐบาลให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินได้ และสุดท้าย ไม่มีเหตุผล ที่คนนปช.จะประกาศทำสงครามแตกหักกับใครเพราะเราไม่ได้อยู่รอให้มีสงครามอะไรระหว่างคนไทยด้วยกันทั้งนั้นจำเอาไว้ด้วย ยุทธศาสตร์ของเราครั้งนี้ ก็คือ เป็นยุทธศาสตร์ของการรอวันมะม่วงหล่น ฉลองชัยชนะ ให้คมหอกคมดาบ แห่งกระบวนการยุติธรรม ทิ่มแทงปูและขี้ข้าให้ถึงการอวสานไม่อาจทำลายประเทศไทยได้อีกต่อไปขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ดร.เส